เพลงคู่ล่ะ
เพลงโชว์คู่เป็นไงบ้าง
เพลงคู่เอ่อหัวใจผูกกันนะครับผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ลองคู่กันครับแล้วก็เอ่อพออยู่ในบรรยากาศ moment ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็ซาบซึ้งครับ
ใครเลือกเพลงนี้พี่กิน
ช่วยกันเลือกครับผมช่วยกันเลือกช่วยกันเลือกครับนานแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้ร้องคู่กันนานแล้วแล้วก็
ใช่แฟนแฟนแฟนกำลังใจเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่ที่เหมาะกับบรรยากาศแหละหมายถึงว่าในในช่วงของการที่เราจะมา Tribute to Love ร่วมกันก้าวข้ามปีไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเลือกเพลงที่ความหมายดีๆแล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกดีๆครับผม
ครับ มากๆแล้วครับผมก็เป็นความแบบที่บิวกินบอกอะครับเป็นความหมายดีๆอะไรอย่างงี้แล้วก็พออยู่ในบรรยากาศดีๆขับคอนเซปต์ Tribute to Love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็
ว้าวใครปิดไฟทำไม
อ้าวปิดไฟไล่เหรอเนี่ย
น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค
Happy New Year
เฮีย Happy New Year อีกรอบปิดไฟแล้ว
Happy New Year.